อืมไม่แน่ไม่แน่
เฮ้ยโอ้ไปครับโอ้โหของจริงให้น้าต้อมเล่นแล้ววันนี้ ได้งานครับ
ทางซ้ายด้วย
ให้น้าต้อมเล่นไปไงเฮ้ยโอ้โหได้เรื่อง
ได้เรื่องได้เรื่องลุงน้อยลุงน้อยดู
ได้เรื่องครับ
มันฟ้องนะลุงใหญ่แน่ตัว
อ่านี่
กำนรก
โอ้ ยอุ้ยโอ้โหผมบอกแล้วไงพี่ต้อมนี่
เออ
ใสสวย
นับไม่รู้กี่แต้มครับผมนี่เป็นหูควงนะลุงน้อยลุงน้อยแจ๋วไหมลุง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอ่ะวันนี้มากับเซียนเบ็ดนะครับนี่ครับผม จากช่อง วันวัน
วันวันไม่ทำอะไรครับ
ไม่ทำอะไรครับผมนี่เขามีทีเด็ดยังไงนะเข้าเข้าไปดูนะครับแต่วันนี้เขาจะพาผม
เสียนปืนนักล่า
มาเล่นอะไรแปลกๆนะลุงน้อยลุงน้อยรอดูนี่ไงไว้ลุงเซียนของแท้เดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวลงมือกันครับผม
อ่า เรื่อง
ก็มากับจอยของเราเหมือนเดิมครับไตจอยห้าจีนนะครับผมใครอยากมาตกปงตกปลาก็ติดต่อหาจอยได้นะครับผมอ่ะ
สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวลุยกันเลย เนี่ยเหยื่อของเราก็เป็นไส้เดือนนะครับ เกี่ยวร้อยไปเลย โหขุดมามีแต่ตัวใหญ่ๆมันต้องเจอไอ้ดง
ใช่ เดินลงเลยครับ
ตัวเท่าการเบ็ด
พี่ดง
<laughs> พี่ดง
เดินลง
นี่นะครับเหยื่อของเรา มา มาดูนะครับหมายที่จะตกนี่ครับกอไผ่ ลองดูกัน
มันจะมีอะไรในกอไผ่ไหม
ใช่มันจะมีอะไรในกอไผ่ไหม
<laughs> นอกจากหน่อไม้
เราโดนมาแล้วแต่เราเอาแต่แต่ของเรามันไม่ใช่เบ็ดไอ้นี้มันเป็นเบ็ดคันเฉยๆแต่อาจจะตัวไม่ใหญ่ก็ได้หรือว่าจะตัวใหญ่ไม่รู้แต่หมายใหญ่ๆเดี๋ยวค่อยตามกันไปต่อ
จากไม้นะ
เราเล่นตัวเล็กก่อนเนาะ
ครับ
อีกไม่ไกลอะเนาะถึงทรงเสวย
ใช่
อ่าโอเคพอใช่ไหม
มาเรียบร้อยครับ
เอา
ดูเหยื่อหน่อยครับ
เอาเรือ
เดี๋ยวให้
ไปจอดตรงไหนป่ะ
นี่ครับ
จอดอย่างนี้ก็ได้พี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวเอาอะไรจำให้
เหยื่อนี่
พี่ มัดเรือให้ผมหน่อยเดี๋ยวเรือหนีแล้ว
เรือนะอ่ะครับเนี่ย
เนี่ยผมตรงนั้น
ซื้อมัน
มาเลย
เดี๋ยว
พี่เอาเอานะเชือกมัดมัดเรือให้หน่อย
เดี๋ยวผมเอามัด น้องจ่อยตัวนั้นเสริมให้หน่อย
ปล่อยนะครับไปแล้วดำแล้ว
ตัวนั้นเสริมให้หน่อย
เทียนดำแล้ว
อ่ะดำลงไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวให้ เจ้าของอันนี้เล่น
นู่นแล้ว
โอ้ ไปนู่นเลย
ไปนู่นแล้วครับ
ระยะไกลระยะไกล
ระยะไกล
โอ้
อ่า
โอ้ ผมว่าตัวนี้ได้ขึ้นแน่ ได้ได้ได้ปลดมาแน่ โอ้เดินไป เดี๋ยวผมจับก่อนนะจอยเดี๋ยวค่อยมัดเอา
หาตำแหน่ง
อ้าวหาตำแหน่งแล้วครับผม
หาตำแหน่งอยู่ครับน่าจะ
แบบนี้ยังไม่มีใครทำนะครับผม
น้อยมาก
นี่นะครับมีช่องนี้ช่องเดียวเลยครับผม
น้อยมากครับน้อยมาก
ใช่น้อยมากที่จะทำเดี๋ยวลุงน้อย รอดูนะครับ ไม่ต้องประปักเบ็ดให้เหนื่อยแล้วเรา
ปิดเลยปิดเลยนะ โอเครู้เรื่องพี่ต้อมเดี๋ยวเชิญพี่ต้อมครับ วิทย์หน่อยครับเผื่อตัวกิน
โอ้โหซ้ายด้วย
ซ้ายผมก็หนัดขวานะครับแต่ ขานู้นเขาเสียนเขาเล่นซ้ายผมก็ตอนผมเล่นซ้ายจนชินเลยอะ
อืม อืม นะครับ คนที่ดำยังเป็นนั่งรอนู่นครับ น้ำมันไม่ค่อยส่งอ่ะมันก็เลยช้า ถ้าน้ำส่งอาจจะไวมาก
รอ
เอาละครับ หรือว่าเราหนักมือเอง
เออ ไม่แน่เหมือนกัน
อ่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ส่งแล้วส่งแล้ว ส่งแล้วส่งแล้ว ส่งแล้ว
ไม่เดินไม่เดิน
หยุดใช่ไหมครับ
สับเลยไหม
โอ้
เอออยู่อยู่อยู่
อยู่ครับแต่ไม่ไม่ไม่น่าจะใหญ่เท่าไหร่ไม่วิ่ง
อืมไม่แน่ไม่แน่
เฮ้ยโอ้ไปครับโอ้โหของจริงให้น้าต้อมเล่นแล้ววันนี้
โอ้ อืม
ได้งานครับ
ออก นี่
ให้น้าต้อมเล่นไปไงอุ้ยโอ้โห
สายด้วย
อุ้ยโอ้โหได้เรื่อง
โอ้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  ได้เรื่องได้เรื่องลุงน้อยลุงน้อยดู
ได้เรื่องครับ
มันฟ้องนะลุง
อ่านี่พี่จ่อยครับวันนี้อ่าสวัสดี
โอ้โห
สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยเอามาพี่ เฮ้ย
ยังยังครับรอมาแป๊บนึง
มามาอัดไว้อยู่
แล้วจอยกินมันแรงกว่านี้ใช่ไหม
มันแรงกว่ามันมันไม่ใช่ไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยว อ่ะ
มันไม่ใช่ไปอย่างนี้ใช่ไหม
ที่ผมเจอมันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเราค่อยไปตามล่า
เดี๋ยวเราไปตามมาเลย
ใหญ่กว่านี้ครับ
อันนี้ลูกปลาครับ
อันนี้ลูกปลา
เดี๋ยวพามาเล่นลูกปลาก่อนใช่ไหม
อ่า ภาษาที่บ้าน
มันจะวิ่งมันจะวิ่งกว่านี้ใช่ไหม
อ่าภาษาที่บ้านเรียกลูกปลา
โอ้โห
ไม่ได้เอามาอยู่ลำนู้น
ดี เฮ้ยมีไซส์ มีไซส์ครับวันนี้มีไซส์แน่นอน
พอมีไซส์เนาะ
ครับผม
อ่า ติดแล้วพี่
น่าจะพันนะเดี๋ยวให้เตียลงไว้ปลด
โอเคครับนี่ครับ
อืม
หน่วยประดาน้ำ
เล่นแล้วครับ
เดี๋ยวเซียนเซียนเซียนก็พร้อมลงอยู่แล้ว
ไม่เล็กนะ
มันต้องลงอยู่แล้วเป็นมากมันทำเลย
ต้องลง ถ้าไม่ลงไม่ได้ตัว
หมายเลขโดนเลยอ่ะเห็นไหมใจเขาสุดจริงอ่ะ
แหม ดับไปแล้ว
งานนี้หัวหน้าเผ่าเราต้องเข้าแล้ว
อ่าน่าจะน
เ
หัวหน้าเผ่าต้องเข้า
ะ
ออเดี๋ยวก่อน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 เราเราเทสก่อนวันนี้เดี๋ยวส่งไปอวด
ไม่อยู่อ่ะ
ฮะ
หลุด
ฮะรุด
หลุดได้ไง
ไม่อยู่อ่ะหลุด
เอ้า
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
หมุนไปเลยพี่หมุนไปเลย
เราเล่นตั้งนานนะ ไม่เจอตัว
โอ้โหลากไอ้
เราต้องตามกันต่อ
อ่า
โอเคครับไม่เป็นไร
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
อะไรครับเนี่ย
งง งง
เฮ้ยมันมันไม่มีไซส์นะ
โอ้ใหญ่มันใหญ่เลยห้าหกโลได้กินไงเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เผื่อใช่กินง่ายครับ โอ้โห อย่างนี้เราไม่ต้องปักเบ็ดให้เหนื่อยแล้วนะจอย
ขายขายคันเบ็ดปักครับ
เนาะ ขายทิ้งให้หมด โอ้โห
ขายอย่างเดียวครับผม
ผมก็อยู่กับบ้านกะดำไปวางนี้เลยนะแต่ผูกไว้กลัวหายต้องดำไปผูกไว้ข้างล่าง
อืม
เวลาปลามันกินมันดิ้นไงพวกความรัก
อ๋อ
อืม
แต่ไม่ติด
อ่ะนี่ครับ หมายนี้อาจจะเด็ดนะครับนี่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  ดูหัวนะครับผมนี่กลางๆครับ หมายนี้หมายเด็ดนะครับหมายที่มีงูออกมา
มาแล้ว
ไปแล้ว
ลงแล้วนะครับผม
มาโอเค
เจอหมายที่มีงู
ลงแล้ว ลงแล้วครับอ่าพี่ให้พี่ต้อมเล่น
มา นะครับมันยังไม่ไปอีกอ่ะ <laughs> เออถ้าเป็นผมบ้านผมนะไม่เหลือแล้ว
<laughs>
โดนกินแล้ว
โดนกินใช่ไหม
ปลา ปลาค่อยว่ากันทีหลัง
เออปลาเขาว่ากินงู
วัดยากหน่อยไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ยากอะสวนไปเลย
หึ
ก็รอให้มันกดอย่างเงี้ยเราก็กระแทกขึ้นเลยนี่
อ๋อ นู่นวัดให้กระเด็นนู่นเลยขนอะข้ามอีกฟากเหลือง
อืมแอบอยู่นะตอนนี้ผมขี่กันมาไม่เห็นนะเอารถมอเตอร์ไซค์มากัน
อืมมันเข้าไม่ได้แถวนี้เข้าไม่ได้เลย
โอ
เป็น้บ้านคนทั้งนั้น
อืม
ก็ดูไม่รู้เรื่องด้วย
<laughs> หมายมุกครับหมายมุก <laughs> ต้องมาทางเรืออย่างเดียว
อ๋อหมายหมกใช่ไหมครับ
แล้วเขาห่วงถิ่นด้วยไงตอนนี้เขาห่วงที่เข้าสี่แปดไม่ได้
อืม
แต่ถิ่นเฝ้าอยู่นะ
เนี่ยเจ้าถิ่นยังเฝ้าอยู่ <laughs> จะโดนต้มแล้วเจ้าถิ่น
จะถิ่นจะโดนตบ
ดำยังเรียนดำยัง
ทำเก่งนะ
ก็แม่น้ำน้อยเหลืออยู่คนเดียวครับ เพราะว่าอีกคนนึงก็เลิกดำอาจารย์เขา
<laughs> อืม
มันมีพี่ตีอีกคนนึงนั้นก็เขาไม่ดำแล้วทุกวันนะ
ปิดเลย
โอ้โหระดับระดับซอนโค้งอย่างนี้ด้วย เอาไปแล้ว
ไปเลยครับ
ไปแล้ว
เดี๋ยวหลบนะ
อยู่ป่ะ
โอ้ยหลุด
หลุดไหม
มันมันวัดไม่เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดอุ้ย
อุ้ยโอ้ได้ครับ
นึกว่าหลุด
<laughs> เจอป่าวิ่งย้อน
เออ
นี่ครับ
ทำอีกหน่อย
เด็กเด็กน้อยตกปลาครับ
เด็กน้อยตกปลาใช่ไหม
ใหญ่ปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะตาย
อุ้ย ไม่วิ่งเหมือนกันวะ
ไม่ใหญ่
เฮ้ยหมดเลย
หมุนเลยครับหมุน
ใหญ่นะ
เออไม่ใหญ่
อุ้ยพอได้ครับได้ตัวโอ้โหได้ตัวแล้วครับ
แต่มันต้องมีตัวมันต้องมีอีก อ่าตัวแรกมาละ
ตัวแรกมาแล้ว มาต้อมมันแล้วต้องหลบให้ดีทีนี้ปิดไป
เด็กตกปลาใช่ไหม
เด็กตกปลาเนี่ย
อ่านี่ออกมาครับ
อันนี้เด็กตกปลา
ได้แล้วครับนี
เด็กน้อยตก
มาแล้วหนึ่ง
่เป็นไงมาแล้ว
ปลา
โอ้ยตัวแรกน่าจะใหญ่กว่านี้เยอะ
หนึ่ง เออตัวนั้นน่าจะใหญ่กว่านี้เยอะนะ
ตัวแรกตัวแรกใหญ่นี่วัดคือเดียวมันย้อนกลับมานึกว่ามันไม่โดด
<laughs> อ๋อเด็กน้อยใจเย็น
มันหวานแล้วเบ็ด
เบรกอ่อน
เบ็ดมันอ่อนไป
ใช่ไหม
วัดแล้วมันเออเผื่อไม่เข้า
ปิดเลยปิดหนักๆ <laughs> เป็นไงครับเด็กน้อย
มันมันยังโดดยังไซนี้ยังคาบจุกนมมาอยู่เลยเราเอาไหม
มีออสเลยเลย
ยังคาบจุกนมมาอยู่
เดี๋ยวตอนแรกก็ใหญ่แน่
นั่นแหละ
ตอนแรกน่าจะห้าหกร้อยขึ้นได้
ได้แล้วหนึ่ง รู้เรื่อง
มาแล้วหนึ่ง
ที่ จะอย่างไรเนี้ย
เนี่ยหย่อนหัวเรือนี่ใกล้ๆเลยครับ
อ๋อ
ไม่ได้ดำ
ไม่ได้ดำเพราะไม่รู้มันตรงไหนเนาะ
ย่อนเอาไว้เฉย
<laughs> หย่อนเฉยๆมันก็กิน
ใหญ่ไหมวันนั้นที่ได้
ตรงนั้นอะ ไม่ได้สักตัว
ไม่ได้
โอ้
มีอะไรให้ได้ก็เขาเลยเลิกตกอ่ะ มันหลุดหมดก็เลย เลยตกแม่งเลย <laughs> หงุดหงิด
เขาไปตรงไหนเนี่ย ยังไม่มีเสียงสัญญาณอ๋อกลับมาแล้ว
อยู่อยู่
โอ้ยังไงนะนะต้อม
อ้าว
ยังไงเนี่ย
มาไง
มายังไงครับมายังไง
มายังไงเนี่ย
โอ้โหได้เรื่อง
ไอ้กดหม้อ
กดหม้อ
เอาผงอยู่
โอ้โหสวยงามครับ
อ๋อไอ้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันมันกินมันมันนอนกิน
ไม่เงียบ
เออมันกินเงียบไง
อ่ามันมันกินมันนอนกิน
ผมนึกว่าอะไร
อืม โอ้
อืมไอ้โม่ยักษ์
ยเรื่องครับ
โอ้กดหม้อ
นอนอยู่ในโพรง
ระวังระวัง
เพราะเวลาผมเก็บสายมันตึ๊บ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 เอ้า
งงมากเลย
ไอไอตัวนี้จะกินไม่มีอาการกิน
โอ้โห
เนาะ
นอน
กดหม้อครับ
เพราะว่าผมว่า
โดนโดนมาเยอะไอตัวเนี้ย
หม้อ ไม่ธรรมดาจริงๆครับหมาย
หมายไม่ธรรมดา
<laughs>
กดหม้อตอนนี้ประมาณสาม
ก็ตัวเล็กมันนอนอยู่ในโพรงมันนอนนิ่งกิ๊บเลย
ได้เรื่องครับ กดได้ปะ
ดึงดึงมันออกมา
งงเลย
ก็ว่ามันจึ๊ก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 เอ้ยตัวเล็ก
พี่ต้อมพี่ต้อมบอกตัวเล็กตัวเล็ก
<laughs> ใช่
ครีมง้างออกปะนะสนิมมันกินออกออกเว้ยครีม
นึก
โอ้ระวังเงี้ยงระวังเงี้ยง
คือนี่นี่
โอ้กดหม้อ
กดหม้อนะครับ
สวยด้วย
โอ้โหสุดยอด
ผูกใหม่
จ่อย
เด็กนู่นเด็กตกปลา
เด็กตกปลาเด็กตกปลา
เด็กตกปลา เหมือนคนไม่เป็นเลยอ่ะ
งงเลยโอ้โห
แบบงงๆอะ
เออ
เออ
นอนตีอยู่ในโพรงพอดี
อะไร
อัพอยู่ดีๆดึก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 แล้วให้ลงไป
วางไว้ในต่อ พี่มีมีดปะ
มีมีดไหมครับ
ไม่มีไม่มีไม่ได้เอามาเลย
ไปเช็คก็ได้มั้ง
เอาไปก็ได้ลง
ผมไม่ได้เอามาเลยอะ
ไม่ได้ โอ้
ไอตัวนี้ไอพวกไอตัวเนี้ยมันมันนอนกิน
อืมถึงว่ามันดึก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 
มันนอนกินแล้วก็มันชอบกลืน
ได้เรื่องจริงๆนะ
ไม่รอดแล้วมั้งพี่ใส่หนึ่ง
ไม่รอดละ
ตัวนี้ไม่รอดเนี่ย
ไม่รอดไม่รอด
ของอร่อยนะผมจะบอกมาให้นะ
อร่อยให้หมด
กินได้ทำกินได้กินได้
โอ้
ต้มยำ
รอดปะนะได้ดิ
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ครับ
โอเคครับ
ไป
เอาอีกแล้วครับตัว
นับสองอ่ะนับสองอ่ะ
ไปกันต่อไป
ตัวที่สอง
นับสองอ่ะ
กันต่อ
ก็เด็กตกปลาอีกแล้ว
ไปกันต่อ
อยู่งงเลยอ่ะนั่นแหละ
โอเคครับ
ลงไปดึง
โอเคครับรู้เรื่อง
รถมากันทำไมไม่เห็น
เออตอนขี่รถมาไม่ได้ลงนะว่าปึ๊บ
เนี่ย
เขาไม่ถึงไหนหนา
หนาฟังเนี้ย
ปิดเลยนะ
มันแน่นนะ
เอาไง
มาแล้ว
เอาวางแล้ว เอา
วางแล้ว
วางไว้เฉย เนี่ยนะ
บ้านเราตอนนั้นคน
อืม
<laughs>
โอ้ได้เรื่องครับ
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่
ได้เรื่องครับโอ้โหพอได้พอได้แกงครับ
ตัวเล็ก
พอได้แก
<laughs>
ง
ตัวเล็ก
พอได้แกงครับน้าต้อม
นี่ครับแต้มสาม
แต่แต้มสามครับ
แต่ตัวน้อย
อะไรนะ
ปลา
พี่จ่อยว่าอะไร
เด็กเด็กตกปลา
เด็กตกปลากูก็ได้มั้งพี่ทางขึ้นงาน
ไม่ได้ครับ ที่เดิมนู่นไหนไงวะ
อืมใช่ว่าเนี่ยโล่งเนี่ย
อ๋อ
เอาอีกไง
เปล่าเดินอ้อมมันหน่อย
อ๋อไปขึ้นเรือ
ไปออกที่เดิมแล้วไปเถอะ จุกรู ขุดไส้เดือนครับ
ทำ
หาเหยื่อหาเหยื่อหาเหยื่อ
ให้ หาเหยื่อกันครับ
นี่ครับเหยื่อ
<laughs>
นี่เหยื่อไม่พอครับเติมก่อน
แวะเติมกันก่อนนะครับ
นี่ โอ้ได้เรื่องครับ
นี่ครับ
เรา ไปไหนไม่ได้เราก็กลับมาที่เดิม <laughs> ที่เดิมอาจจะมีดีเสมอ ที่เดิมตรงนี้น่าจะมีดีเสมอนะครับ กลับลงไปใหม่
หมายเดิมๆไม่มีผิดหวังอะถ้าเป็นแม่น้ำน้อยอะ
อีกรอบ ใช่ ใช่นี่เผื่อมันตัวใหญ่มันกลับมาเมื่อกี้ตัวเล็ก
ครับ นี่หรือเปล่าปื๊ดนี่ละมั้งเนี่ย
น่าจะเนี่ย ใช่โทรหาอีกแล้ว
ใช่ใช่ หนูครับพี่ เนี่ยได้ยินเสียงรถอยู่เนี่ย
ตรงรถพอดี
ตรงรถพอดีเนี่ยจอดเลย ได้ยินเสียงรถพี่ใช่ไหมนะ ใช่รถพี่ปะวะ อันนี้มันตรงไหนวะเนี่ย
เพราะข้างบนเราก็บอกไม่ถูก
เลยเลยกระชังที่เลี้ยงปลามาหน่อยหนึ่งพี่ ใช่ครับ มันบอกยากเหมือนกันนะผมอยู่เนี่ยที่มันจะมี
อืม
ต้นอะไรกันนะโอ้โหบอกยากเลย
เราอยู่ในน้ำเราบอกลำบาก
ไอ้หนาก็ไม่ใช่กี้
ใช่ปะ
ดูกระจอดเนี่ยมั้ย อ่าพี่บุพี่บายไม่ใช่ไง
โอ้ งงบอกไม่ถูกอยู่ตรงไหนอะป้ายเป้ยข้างบน
กินง่ายป่ะ
ใช่ แต่ทำไมมันดึบเบาจัง
กินแล้วเหรอ
กินแล้วแต่ตัวทำไมมันเบาจัง
น่าจะเล็กครับ
เฮ้ยไม่แน่นะ
โอ้โหเอาเรื่องครับ
วัดย้ำย้
อืมยำจอมเองเขาแล้ว
ติดเนี่ย
อยู่เออยังอยู่ครับยังอยู่
อยู่อยู่ปืดอยู่ปืด
ตัวไม่ใหญ่
แต่ตัวไม่ใหญ่นี่
ไม่เชือก
ของจริง
แต่ตัวไม่ใหญ่ แต่มันต้อง
ำแฮะแฮะแฮะ
แล้วเผื่อมันมีตัวใหญ่อีกวางหน่อยก็ได้นะ
ขึ้นเลย
ขึ้นละ
เดี๋ยว
โอ้มีย้ำตั้งสองสามย้ำ
คือแล้วเอาเลย
ใหญ่ไหม
ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่ใหญ่แต่ได้ตัวครับ
เราไม่เจอใหญ่อีกแล้ว
ไปหมุนเลย
ไม่ใหญ่แต่ได้ตัว
พี่ต้อมหมุนเลย
มาละ
อันนี้เอา
โอ้มัน
มาแล้วครับ
ไม่ ไม่อยากอยากได้ระดับสิบให้พี่ต้อมเยอะจัง
ใช่อยากเจอไซส์สิบอ่ะ นี่ไซส์ปรากฏไซส์โลสองโลไซส์สองโลโลกว่า
อ่าได้ครับแต่ก็ยังได้ครับ
นี่นายจอย นี่ครับ นี่ครับ
เ
นี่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 มาอีกแล้วแต่ไม่ใหญ่
ยอดครับสุดยอด
ทำได้ สายเท่ากันทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่เอาวางใหม่ไหมหรือว่าจะไปที่ใหม่
ที่ใหม่ไม่กินแล้วก็น่ากินนะ
ไปที่ใหม่เลย
แต่ถ้าทิ้งพวกนี้น่าจะกิน
อืม
อ่า
นี่ลูกมันเยอะอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันผมชอบ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ผมชอบ
<laughs> ไปใหม่ใหม่กัน
ลูกเยอะ ไปใหม่ใหม่ก่อนครับ
แจ๋วครับไปครับย้ายหมาย
ครับ
ท่านผู้ชมอยู่ข้างบนตลิ่งนะครับแล้วรอดูว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นตัวใหญ่ๆหรือไม่นะครับ
น่ากิน
น่ากินนะตรงนี้
สุดยอดมากขับนิ่มน่าดูนิ่มนวลอะแบบ
นิ่มนวล
ไม่แบบ
เข้าเองหน่อย
ฝีมือมากอะไม่แบบไม่มีนั่นเลย
ผมว่าปลามันก็ไม่อยู่อยู่ที่เก่าไง
อ่านี่นี่ เอฟ ซี ตัวยงนะครับนี่นี่
นู่นครับ
ไม่ครับ
น่าอยู่ที่ไหนนะอย่างนี้นะ
ใหญ่ๆนะเยอะนะแบบ
ปิดแล้วไม่ใช่ด้อมปิดแล้วหมุนใหม่เขาตึงอะไรนะ
เหมือนกันแม่น้ำน้อยไอ้ตรงที่ผมว่าคิดว่ามันใหญ่ๆน่าอยู่เยอะก็ไม่มี
ปิดนี่นะ หมุนกันหมุนกันพี่ต้อมหมุนกัน
เออ
หมุนกันหมุนเลยยากกัน เปิดใหม่
น่าตกใจ
ไอ้แค่ขับมากระพือแล้ว
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว พี่มีอะไรมาตัดว่าเอาเรือไปขัน
เอา
ได้เนี่ยผมเดี๋ยวผมขอไปร่วมทีมนะ
สุดยอด
เนี่ย ผมขอไปร่วมทีมดีกว่า
เนี่ยนะเรือล่อเรือจะล่อเรือ
โอ้ย เป็นไม่ได้หรอก มือไหวจัด
หมดไปน้ำน้อยแน่
โอ้หลายจัดทีนี้
แล้วเอากลับท่าเราดีกว่าเนี่ย
เรือไม่ได้ใช้อ่ะ
เรือแจ็คเรือแจ็ค
ไว้ท่าเรานะท่าเดียวต้องเป็นนะ
เออลูกพี่ ตัดไปเลยเจ้าของเปล่าแจ็ค
ขึ้นแล้วครับ
กินเลย
แจ็ค
ครับ
รถแจ็คไปแจ็คไปแล้ว
ผมทำท่าไว้ต้องเบ็ดบางหน้านะเล่นไพ่อื่นละ อยู่กันตรงนี้แหละอยู่กันตรงนั้นนะท่านั้นนะ
ตีหนึ่งตีสองที่คืออยู่ตรงนี้
เมื่อคืนเด็กมันมารับของกันเยอะพี่จะกินอะไรพี่ก็แวะมา
เบียร์กัน
ต้อมวิทย์เลยเตรียมเลย
เลยตามมาหา
แน่แน่
ได้แน่ท่านี้
แต่กินเปล่า
จริงทีเด็ดท่าเนี้ย
พี่โบ๊ทเนี่ย
ก็คือเขามีจ้างนี่มาปั้นเหยื่อด้วยพี่สาวสาวมาปั้นเหยื่อ
โอ้ จ้าง พี อาร์ มาปั้นเหยื่อด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหน่าสนนะ
พี่โบ๊ทกินหมดแล้วมั้ง
โอ้โหได้ตัวเดียวติดกินแล้วกินแล้ว
อุ้ยกินแล้วมั้ง
ท่านี้ทีเด็ดเชื่อดิ
ได้กินแล้ว
ไปเร็ว ไป
หยุด
ไปเร็วโอ้โหวิ่งวิ่งกันติดตัวดิ
เอาเรื่อง
พาสูตรพาสูตร
ตัวตัวไม่ใหญ่แล้ว
อยู่ครับ
ไม่ใหญ่
ใส่แหวน
อยู่ไหม
ไอ้เหี้ยของแท้เว้ย
หลุด
อยู่ของแท้
หลุด
ของแท้ว่ะเหี้ยแน่ว่ะ
แล้วทำไม เบรกผมว่ามันอ่อนอ่ะมันไม่สับไม่ทะลุอ่ะ
อืมเบ็ดมันอ่อน
เอาอันนี้ปิดใหม่เถอะ ผมว่า
หลุดเนี้ย
เราพลาดกันสองสามตัวแล้วนะ แต่แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่มากถ้าตัวใหญ่มันจะไปอย่างเดียวอ่ะอันนี้มันไม่ใหญ่
เบรกอ่อนไหม
เดี๋ยวดำให้เขาดีโอ้
กินก็กินว่ะ
ผมตามพวกพี่ไปได้นะพี่เชื่อผูกลากผมไปด้วย
เออผมว่ามันจับมันอยู่กันเป็นหมู่คณะว่ะ
ใช่ครับมันอยู่หลายตัว คิดว่า
แล้วผมก็ลงทีเดียวมันก็มันก็ได้
พี่ต้อมหมดเลย
อยู่ปะ
อยู่ให้อยู่อะเบ็ดมันอ่อน
เบ็ดมันมันเบรกมันอ่อน เบรกอ่อนผมก็ต้องเอาแบบ ลงใหม่ไหม หรือว่า
อ้าวได้เดือน
พอ
ได้เรื่องครับ ของเชียร์ไปแล้ว
<laughs>
ได้เรื่องครับ
เอาละครับ
ได้เรื่องครับพี่ต้อมใหญ่ไหม
เดี๋ยวอยู่ครับเดี๋ยวครับ
ติดไหมไม่ติดไม่ติดด้วย
ต้องช้าๆ
เสียนอยู่นี่ครับ
ติด
ติดครับ
ติดครับต้องปลดครับ
ดูวะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วหมดแล้ว
ถึงแล้ว
ไม่ใหญ่
ไม่เท่าไหร่
พอได้ครับ ไม่ใหญ่แต่ได้ตัวครับ
ใส่ลูกมันอีกแล้ว
อยู่ไม่เยอะ
ลงมาลงมันไม่กิน
เอาละครับรู้เรื่อง
นี่ครับ
ต้อมได้เล่น
ผมถูก
ยังไม่ใหญ่
ถูกใจกองเชียร์ถูกใจกองเชียร์กองเชียร์สุดแล้ว ครับ ผลงานของเรา
ลูกมันกินก่อนเปล่า
อืม
อ่า
เอาอีกครับไม่เอาแล้ว
ไม่เหมาะเลย ลึก
เอ๊ะ จอยของเรานี่เอง
โอเค หมายแต่จ้อยครับไม่ต้องกลัวครับไม่ผิดหวัง
ตลอด
นี่
ทำไมเขาเจอไซส์ใหญ่เรายังไม่เจอ
นี่ โอเคครับไปอย่าไปเอาตัวต่อไปกันดีกว่า
ตัวต่อไปดีกว่า
นะใช่ปะ
กินแล้วใช่ไหม
อ่า
กินแล้วเนี่ยแต่ไม่ใหญ่ ไม่เดิน
เดินไหม
อืม
โอ้เล็ก
ปลา กินแล้ว
อุ้ย โอ้ ใหญ่ไหมนะ
ว้าว
ปืนใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่พี่หมุนเลยพี่แล้วหมุน
ไม่ใหญ่แต่ได้ตัวครับเสียนลงกระเสาเอง เอาได้ครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยพอได้ครับ ได้ครับได้
กลืนด้วย
ถือนะ
นี่
ได้อีกแล้วครับ
นี่ต่ำของว่าตกลูกปลา
ตกปลา
เก็บ
ตกปลาไปแล้ว
เด็กตกปลาเขาบอกเด็กตกปลาอยู่ เก็บลูกไว้ก่อนนะวันเนี้ย
ฮะ
วันนี้เก็บลูกไว้ก่อน
เก็บลูกไปก่อน
จะสูบมั้งครับทำตูดเลย
กลืน แล้วตัวใหญ่ทำไมมันไม่กลืนอย่างนี้ ตัวใหญ่มันชอบ
เอาออกมาหน้าเบ็ดอะ
ไม่ออกหรอกตัด
ตัดอย่างเดียว
ไปเช็คตัวนี้
แล้วก็เดี๋ยว
โอเค
ครับเปียกแล้วมั้งเนี่ย
ไม่เปียกไม่เปียก
ไปตามกันต่ออีกตัว
เปียก
อีกจุดนึงสองจุดพอ
อีกตัวนี้
คนคนดำเดือดแล้ว
ใช้คำว่าอีกตัวด้วยแน่นอน
อีกตัวสองตัวนี่
โอเคครับไปครับ
เอาแล้ว อยู่ไหม
อยู่ในตัวไม่ใหญ่
อืมใส่
ปลาอยู่ ปลาอยู่แต่ติด
ใส่
อ่ะไม่อยู่
ปลาอยู่เดียวแหละ
ใส่ใหญ่ไม่ค่อยเจอครับวันนี้ พี่จอย
<laughs>
อยากให้ พี่ต้อมเจอใหญ่ๆอย่างเลยผม
ผม มาเก็บมาเก็บตัวเล็กก่อน
เก็บลูกมันก่อนเนาะ
ตัวเล็กมันไวครับสัญชาตญาณของมัน
ชาตยานมันเร็วมาก
ตัวใหญ่มันแบบเกจิ วิชาเยอะ
ไม่อยู่ไม่อยู่อ่ะก็หมดเลย
ไม่อยู่ไหม เฮ้ยอยู่ เก็บวันนี้เหมือนมาเก็บเด็กแว้นก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยว
<laughs>
ใหญ่ๆก็ตามมาทีหลัง
ปล่อยเลยครับ
โอ้ย ยังไงเอา
สายนี้แบบลากมาปิวเลยเนี่ย
นี่
แต่สายต้มนะสายนี้
โอ้โหสายต้มครับ
ขอ
สายต้ม
ขอขอไปใส่กระชังนะตัวเนี้ย
สายแกงครับ
ใส่กระชัง
สายแกง
ตัวตัวนี้ขอไปใส่กระชังนะจะไปเลี้ยง
จ่อยไม่เลี้ยงทางกระชังบ้างอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงตัวเนี้ย
ทำกระชังลอยไว้ปล่อยไว้พี่
อ๋อเนี่ยไอตัวเนี้ยต้องเลี้ยงครับ
อื
ต้องเลี้ยง
มต้องเลี้ยงนะครับ
เลี้ยงด้วยใบตอง
เลี้ยงด้วยใบตอง
แล้วก็รองด้วยใบยอ
เลี้ยง เดี๋ยว <laughs>
อร่อยเหาะ
ให้อาหารนะ
อร่อยเหาะเลยทีนี้
ให้อาหารกะทิราดหน้านิดๆโอเคครับไปครับ
ต่อ ใหญ่แน่ตัว
กำนรก
โอ้ อุ้ยอุ้ยโอ้โหผมบอกแล้วไงพี่ต้อมนี่
เออ
ใสสวย ให้ลากอย่างนี้
เราจะย้ำไหมหรือไม่ต้องย้ำ
อยู่ไหมครับอยู่ไหม
จะนิ่ง
เดี๋ยวดำปลด
เอออยู่อยู่
เฮ้ยอยู่
อยู่อยู่
อ๋อ
อื
เอาเลยครับ
มเอาแล้วครับนี
เหยื่อสุดท้ายเราด้ว่ย
ต้อง
ลากหมาย
ต้องให้ไต่เทแน่ต้องให้บังคับ
ต้องให้ไต่เทนด้วย
อ่า
กำหน้าลอกวัด
นั่นแน่
อืม
อ่าวะล่ะ
เฮ้ยตัวนี้มีไซส์
ทำ ทำอะไรอย่าไปรั้นเจ้าถิ่น
ลุงน้อย
เอ
นี่
ลุงน้อยลุงน้อยเอ้ยอะไรอะไรจะผิดเนี่ย
อ
<laughs>
มีไซส์ครับมีไซส์
บางทีเจ้าถิ่นก็เชื่อถืออะไรไม่ค่อยได้นะ
ก็เหยื่อเหลือหมายสุดท้ายพอดีเลย
นี่ครับ มาลุ้นกันครับท่านผู้ชม
ว่าจะใหญ่ขนาดไหน
อ่าว่า
แต่แต่แต่แรงกว่าทุกตัวที่เราได้มานะ
เราจะได้ ตัวสุดท้าย
ได้สู้ตัวเช้าได้ไหมไปสุด
อ่าตัวตัวนั้นตัวนั้นแรงอยู่นะ
มันจะขึ้นมาไหม
โอ้โห
เปิดได้อารอกเลยพี่
เปิดนรอกเปิดสปูนอะเปิดสปูนเลยพี่
เปิดแล้วละ เรียบร้อยแล้วครับเปิดแล้ว
ใหญ่ปะปึ๊ด ใหญ่ไหม
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
เปิดแล้วไว้
อือ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดทิ้งเลย
ตอนนี้
พอได้ครับ
พับปากจับปากล่างพับ จับจับปากล่างแล้วพับเต็มที่เลยพับมันลงปุ๊บ
ครับครับถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวมันจะงับมือเฮ้ยเริ่มมีตัวใหญ่
อ่า
โอ้โหได้เรื่องครับได้เรื่อง
โอ้ได้เรื่อง
เฮ้ย
จะกลับบ้านนี่
เรื่องนะต้อม
มาแล้วครับ
ในเรื่องครับน้องต้อม
อ่า
ไอ
ยกโชว์แล้วนี่
้ ตามเจอจนได้แต่ เดี๋ยว อี พี หน้าเราต้องมีใหญ่กว่านี้นะ
อ่า
อ่า
อืม
เนี่ยเดี๋ยวจัดนี่เลยก็ได้เดี๋ยวขอเบ็ดออก
ครับ พอได้
ได้เรื่องครับ
พอพอได้
พอได้
แต่
ค่า
ไหมครับ
พอได้ค่ายาแก้ไข้ครับ
แต่แรง แต่แรงสู้ตัวแรกไม่ได้อะ
<laughs>
ไปเช็คหน่อยพี่นี่
ตัวแรก
นี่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 
ตัวแรกแรงกว่านี้นะ
พอได้ค่ายาแก้ไข้ครับ
อ่าพอได้ค่ายาแก้ไข้หน่อยหนึ่ง
พอได้อวดลุงน้อยอ่ะ
เอ๊ะ ขับผัดเหรอ
ในเรื่อง
ถ้าไม่ดำก็ขึ้นไม่ได้
ใช่ครับ
มันพัน
มันพัน
อืมสมัยก็เก่าอยู่นี่
พันยับ
ผมจับเบ็ดลูกหมุนได้ผมก็ลากขึ้นมาเนี่ย
เปิดสปูนลากขึ้นเลย
หมุนได้เลยเนี่ย
แกะ
เก็บตะกั่วขึ้นครับ
ตะกั่วอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างเนี่ย ขึ้นถึงขึ้น
อุ้ย
ไม่มีเบ็ดแล้วขึ้นง่าย
อืม สุดยอดครับหมายหมายสุดท้ายของเหยื่อ
อ่า
เหยื่อสุดท้ายหมด
พี่พี่บอก จับพับปากโชว์โชว์หน่อยโชว์โชว์เพื่อเก็บความรู้หน่อยครับพับปากเนี่ยว่าพับอย่างนี้
โชว์หน่อยใช่ไหม นี่ครับ
อ๋อพับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าถ้าพับอย่างนี้
จกอย่างนี้ครับมันจะไม่งับมือเลยเลยมันไม่
โอ
ไม่อะไร
สามารถจะงับมือเราได้
้ผมไปล้วงอย่างนั้นผิด
เนี่ยจกจกเอาตรงตัวเนี้ยจิกเข้ามาตรงหัว
อ๋อครับครับ
แต่ถ้าเราเอามือแหย่ไปเนี่ยปักแน่
อื
ไอตัว
เนี่ยต้องพับอย่างเงี้ย
ม
ไอตัวยี่สิบยี่สิบสองโลอ่ะ
เอา เนี่ยเอานิ้วเอานิ้ว
ผม สองมือโนมเลย
เนี่ยครับ
โอ้ครับ
ผมโนมอ่ะ
ครับ
เอานิ้วจิกเข้าไปในในกระเดือก นี่ครับ
โอ้ความรู้นะครับนี่
จะไม่พับเอ้ยจะไม่จะไม่งับมือครับ
ไม่งับมือแล้วก็
แต่สะบัดอยู่เหมือนเดิมแต่ไม่งับ
ครับ
แต่เราคือเราจับได้ปลอดภัยไง
ครับ
ครับผม
ปลอดภัยที่สุดปลอดภัย
โอเคยังไม่ถึงยี่สิบแล้วพี่
ใช่เจอใหญ่เลยนี่เจอสี่โลกว่าๆเนี่ยสี่โลครึ่งอะตัวเนี้ย
ครับ
สี่ห้า
ฟ้าเริ่มมืดแล้ว
ผมว่า
ป่ามืดฝนวัน
เริ่มมืดแล้วไป
โอเคครับ
สุดยอดครับผมเดี๋ยวเราโชว์กันหน่อยเนาะเฮ้ย
อ่าโชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อย
โชว์ของน้อย
ปลาพลวงครับ
ปลาพวงครับวันนี้
ห่วง
อ่าพวงครับ
พวงจริง
มีตัวดำด้วยครับตัวดำด้วย
ตัวดำด้วย
อื้อหือ
นี่ ลุงน้อยนี่ครับพี่ภูมิครับ เดี๋ยวถ้าเจอใหญ่ๆเดี๋ยวผม ให้พี่มานะพี่ เพื่อจะได้ทำกินกันนี่
อืม
นับไม่รู้กี่แต้มครับผมนี่เป็นหัวควงนะลุงน้อยลุงน้อยแจ๋วไหมลุง นี่เขา เป็นเทพปรากฏคังเด็กใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับผมอ่า
อ่า
อ่ะ
เป็นปืนครับผม
โอเคครับผมอ่ะต้องขอล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมเข้าไปรับชม จ่อยนักล่านักล่าท่าจีนแล้วก็ วันๆไม่ทำอะไรด้วยนะครับผม
ครับผมนี่
อ่ะ วันนี้ครับมีเซียนปืนแล้วก็เซียนบอลนะครับผม
ครับ ครับผม
อ่ะโอเคครับผมสวัสดีคร
โอเคครับผมสวัสดีคัรับ
บ